สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ทางสองแพร่งประชาธิปัตย์ ระหว่างรอรัฐบาลอนุทินตั้งไข่เสร็จกว่าจะเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณ กว่าจะแถลงนโยบายก็คงสัปดาห์หน้าไปแล้ว ช่วงนี้มาดูพรรคประชาธิปัตย์กันดีกว่า หลังการลาออกแบบสายคว้าแลบของเฉลิมชัยศรีอ่อน ประชาธิปัตย์กลายเป็นพรรคหัวขาด ต้องเลือกใหม่ภายใน หกสิบ วัน ชื่อของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมาแรง ข่าวแว่วว่าบรรดาผู้อาวุโสในพรรคไม่ว่าจะเป็นชวนหลีกภัยบัญญัติบรรทัดฐาน ต่างก็อยากให้อภิสิทธิ์กลับมาดูแลพรรคอีกครั้ง เท่าที่สดับตรับฟังมาร่วมสัปดาห์ เสียงเชียร์พี่มาร์คจากทั้งคนในและอดีตคนในเยอะจริงๆครับ ก็อย่างว่าครับ หลังยุคอภิสิทธิ์ประชาธิปัตย์ดำดิ่งมาตลอด จากพรรคหลักร้อยเหลือหลักสิบ จากหลักสิบกลางๆ เหลือหลักสิบต้นๆ ถ้าไม่ทำอะไรเลย จะเป็นพรรคต่ำสิบในการเลือกตั้งครั้งถัดไปอย่างแน่นอน การเข้าร่วมรัฐบาลระบอบทักษิณทำให้ เอฟ ซี หายไปเยอะครับ คล้ายๆกับพรรครวมไทยสร้างชาติ เอฟ ซี ลุงตู่ไว้ใจน้าตุ๋ยแทบจะไม่เหลือแล้ว สองพรรคนี้จะร่วมชะตากรรมเดียวกันเป็นพรรคต่ำสิบ แต่เมื่อเฉลิมชัยลาออกทำให้ เอฟ ซี ประชาธิปัตย์เริ่มมีความหวัง ในโซเชียลให้ความเห็นกันคึกคัก นิพิฏฐ์อินทรสมบัติออกตัวก่อนใคร สนับสนุนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผมยินดีหากคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะกลับมาเป็นผู้นำพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่ง และยินดีเข้าไปช่วยเหลือในการฟื้นฟูพรรค โดยผมจะยังไม่สมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อเข้าไปเลือกหัวหน้าพรรค เพื่อแสดงว่าไม่ต้องการตำแหน่งแห่งหนใดๆในพรรค และคิดล่วงหน้าไปว่าในการฟื้นฟูพรรคควรทำเป็นสองชุดคือ หนึ่ง ชุดคนหนุ่มสาวสำหรับลงเลือกตั้ง สอง ชุดผู้อาวุโสที่เคยสร้างพรรคให้ยิ่งใหญ่มาในอดีตสำหรับเป็นที่ปรึกษา สำหรับคนหนุ่มที่จะลงเลือกตั้งต้องเป็นคนหนุ่มสาวที่มีทัศนะเป็นบวกต่อบ้านเมือง ไม่ทำลายรากฐานหรือแก่นของชาติ แต่ปรับปรุงให้ทันสมัยต่อโลกสมัยใหม่ เป็นคนหนุ่มสาวที่เป็นโซ่ข้อกลางให้คนทุกรุ่นอยู่กันได้อย่างสันติ ไม่ทำลายคนรุ่นใดรุ่นหนึ่งเพื่อสร้างมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่ผมไม่รู้จักขึ้นมา สำหรับประชาชนก็เช่นกัน หากเห็นว่าสามก๊กใหญ่คือเพื่อไทยประชาชนภูมิใจไทย คือความหวังของชาติ ก็ไม่จำเป็นต้องสร้างประชาธิปัตย์ยุคใหม่ขึ้นมาอีก หากเห็นว่ายังวางใจไม่ได้ ก็ต้องร่วมกันฟื้นประชาธิปัตย์ยุคใหม่ขึ้นมา เงื่อนไขผมอาจจะเยอะ แต่คิดเอาเองว่านี่คือความรอดอย่างเดียวของชาติ การเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครั้งนี้เหมือนเปิดถ้วยให้แทงแล้ว หากสมาชิกพรรคยังแทงไม่ถูกอีก ก็รอวันพรรคล่มสลายอย่างนิรันดร์ ครับ ถ้าจะสร้างประชาธิปัตย์ก็ไม่พ้นแนวนี้ ไปดูอีกคน ดอกเตอร์สามารถราชพลสิทธิ์ อธิบายรายละเอียดการเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไว้อย่างละเอียดยิบ แต่ก็เวียนหัวพอควร คงเพราะพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่พรรคของนายทุนคนใดคนหนึ่ง อีกไม่นานพรรคประชาธิปัตย์จะมีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่แทนนายเฉลิมชัยศรีอ่อนที่เพิ่งลาออกไป คำถามคือใครจะเป็นผู้คุมเกมตัวจริง หนึ่ง เกมตัวเลขใครคุมคะแนนเสียง ตามข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์ voter ถูกแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ดังนี้ วงเล็บหนึ่ง สสปัจจุบันมีคะแนน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเสียงของที่ประชุมใหญ่ กลุ่มสสคือฐานกำลังที่แข็งที่สุด ใครกุมเสียงสสได้ก็มีโอกาสได้รับชัยชนะ ปัจจุบันสสของพรรคประชาธิปัตย์มีจำนวน ยี่สิบห้า คน มีคะแนน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าสสหนึ่งคนจะมีคะแนนถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ วงเล็บสอง กรรมการบริหารพรรคมีคะแนน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเสียงของที่ประชุมใหญ่ เดิมกรรมการบริหารพรรคมีทั้งหมด สี่สิบ คน ลาออกไป แปด คน เหลือ สามสิบสอง คน ในจำนวนนี้มีคนที่เป็นสสปัจจุบัน แปด คน เหลือกรรมการบริหารพรรคที่ไม่เป็นสส ยี่สิบสี่ คน มีคะแนน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า กรรมการบริหารพรรคหนึ่งคนจะมีคะแนน ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ วงเล็บสาม voter อื่น เช่น อดีตหัวหน้าพรรค อดีตเลขาธิการพรรค อดีตสสรัฐมนตรีของพรรคในปัจจุบัน อดีตรัฐมนตรีของพรรค หัวหน้าสาขาพรรค ตัวแทนพรรคประจำจังหวัดเป็นต้น มีคะแนน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเสียงของที่ประชุมใหญ่ ตามข้อบังคับพรรค voter ทั้งหมดจะต้องมีอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ คน ดังนั้นจำนวน voter อื่นจะต้องมีไม่น้อยกว่า สองร้อยเอ็ด คน มีคะแนน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า voter อื่น หนึ่ง คนจะมีคะแนนเพียง ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าในวันเลือกตั้งมี voter เข้าร่วมมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คน จะยิ่งทำให้ voter อื่นมีคะแนนต่อคนลดน้อยลงอีก สรุปง่ายๆ เสียงสสและกรรมการบริหารพรรคแทบจะชี้ขาดทุกอย่าง เพราะมีคะแนนต่อคนสูง และส่วนใหญ่ยังอยู่ในขั้วอำนาจปัจจุบัน นั่นคือคำตอบว่าขั้วอำนาจปัจจุบันเป็นผู้คุมคะแนนเสียง สอง สมการชนะเลือกตั้ง ลองคิดเล่นๆ ถ้าได้คะแนนเสียงจากสส ยี่สิบเอ็ด คนคิดเป็น สามสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ บวกกับกรรมการบริหารพรรค ยี่สิบ คน คิดเป็น สิบหกจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ รวมแล้วได้ ห้าสิบจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ชนะเลือกตั้งทันที นี่คือเหตุผลว่าทำไมขั้วอำนาจปัจจุบันจึงได้เปรียบ สาม ทำไมคนนอกขั้วอำนาจปัจจุบันจึงสู้ยาก เหตุผลคือกลุ่มสสรวมกับกลุ่มกรรมการบริหารพรรคมีคะแนนรวมถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าขั้วอำนาจปัจจุบันรวมกันได้ครบ คนนอกขั้วอำนาจปัจจุบันแทบจะหมดสิทธิ์ตั้งแต่ยังไม่ลงสนาม แต่ยังมีสูตรคณิตศาสตร์การเมืองที่จะทำให้คนนอกขั้วอำนาจปัจจุบันพอจะมีลุ้นคือ วงเล็บหนึ่ง ต้องเจาะเข้าถึงสสบางส่วนแค่สี่คนที่เป็นอยู่ในเวลานี้ยังไม่พอ วงเล็บสอง ต้องมีเครือข่ายกรรมการบริหารพรรคที่ยอมแหกค่าย วงเล็บสาม ต้องกวาดคะแนนจาก voter อื่นอย่างน้อย สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ง่าย สี่ สรุป ถ้าขั้วอำนาจปัจจุบันเห็นว่าพรรคอยู่ในสถานการณ์ที่คะแนนความนิยมจมดิ่ง ยากที่จะเข็นต่อไป และมีความรักพรรคอย่างจริงใจ หันมาเปิดไฟเขียวให้หนุนคนนอกขั้วอำนาจปัจจุบัน พรรคจะได้ผู้นำคนใหม่ที่มาจากนอกขั้วอำนาจปัจจุบัน มาช่วยกันฟื้นฟูพรรคให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้น แต่ถ้าขั้วอำนาจปัจจุบันจับมือกันแน่น ผลลัพธ์แทบจะถูกเขียนไว้ล่วงหน้าแล้ว สุดท้ายอยู่ที่ voter ทุกคนจะเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพื่อใคร เพื่อส่วนรวมหรือเพื่ออำนาจของบางกลุ่ม สรุปว่าถ้าเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคยังไม่คายอำนาจให้ใคร และยังคุมสสพรรคสมาชิกพรรคได้เหมือนเดิม ก็มองไม่เห็นทางว่าอภิสิทธิ์จะกลับเข้าไปได้อย่างไร รวมทั้งไม่รู้จะกลับไปทำไม เพราะเป็นปลาคนละน้ำ รัฐบาลอนุทินมีภารกิจ สี่ เดือนยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ประชาธิปัตย์ก็มีภารกิจยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน หาหัวหน้าพรรคคนใหม่ ถ่ายเลือดใหม่ เตรียมรับเลือกตั้งช่วงมีนาถึงเมษาปีหน้า ย้ำอีกที ถ้าไม่ทำอะไรเลย ก็ขอแสดงความเสียใจล่วงหน้า ประชาธิปัตย์จะเป็นพรรคต่ำสิบ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ